ของพรรคการเมืองเนี่ยดันไปทำให้มันง่ายๆทำให้ พรรคหนึ่งใหญ่ที่สุดเจ้าของอยู่ต่างประเทศเจ้าของคนเดียวนะฮะ พรรคหนึ่งอยู่สุพรรณ เจ้าของมาเป็นประธานสภาปฏิรูปการเมืองเจ้าของคนเดียวเหมือนกันพรรคหนึ่งอยู่โคราชก็เจ้าของคนเดียว ตัดสินคนเดียวหมด
ตกลงควายหมด พรรคการเมืองคือ สถาบันที่ทำคนให้เป็นควาย
ผมไม่ได้พูดแต่ผมเสริมเห็นด้วยฮะ ผมไม่ได้พูดแต่ผมเห็นด้วย ถือว่าเป็นคำพูดผมด้วยนะครับ ดังนั้น ปัญหาอยู่ตรงนี้ล่ะ ในเมื่อ พรรคการเมือง มีโครงสร้างที่เป็นอย่างนี้แต่ดันไปให้อำนาจไปหมดเลย ทั้งคนจะไปลงสสได้ก็ต้องเป็นสมาชิก พรรคการเมืองนั้นๆ ตามรัฐธรรมนูญห้าเก้าสิบวัน ก็คือต้องไปอยู่สยบภายใต้เจ้าของคนเดียว แล้วก็สั่งได้ทุกอย่าง สั่งไปเลยลงตรงนี้จัดทั้งเงินจัดทั้งทองจัดทุกอย่างให้เรียบร้อยนะฮะเสร็จแล้วพอได้มาเป็นสส ก็ก่อนได้มาผมขอพูดประเด็นนิดหนึ่งเรื่องการออกเสียง ไอ้ที่บอกว่ามาจากประชาชนอะไรต่างๆนั้นผมว่าจะไปพูดดีกว่า ผมมองกันจริงๆจังๆก็คือมาจากผู้ออกเสียง ผู้ออกเสียงเนี่ย มีอยู่สองแบบ คือถ้าออกเสียงโดย บริสุทธิ์จริงๆไม่ได้รับค่าตอบแทนใดๆ